สวัสดีชาวไทยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม Miku 039ครับวันนี้เราก็มาอยู่เกมคุณย่าสมิธนะครับหรือ อีกชื่อภาษาอังกฤษหนึ่งผมแท้จำไม่ได้ <laughs> นะครับก็สำหรับเกมนี้เป็นเกม คุณย่าที่เราจะต้องมา ไปจับเด็กเปรตถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไปจับเด็กเปรตเพื่อมา เอาแอปเปิลคืนนะครับรู้สึกว่าเด็กเปรตจะลักแอปเปิลเราไปนะครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเล่นเป็นด่านๆไปแล้วก็มีร้านค้าด้วยวะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่น ซื้อจาก Play Store โคตรแพงเลย ต้อง68 บาท นี่เป็นเกมเก่านะครับถ้าจอไม่เต็มยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับเป็นที่เกมเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมดูมีอะไรซื้อมั้งวะมาจะคุย มีโหมดธรรมดากับโหมด hard ให้เล่นอยู่ น่าจะเป็นโหมด โอ้ แล้วก็มีหมวกกันน็อก น่าจะเป็นหมวกกันน็อกเลย กล้วยแล้วก็ ลูกวงกลมเป็นสักอย่างคล้ายๆลูกเทนนิสแต่ไม่ใช่มั้ง แล้วก็มีตัวละครนะครับ ว้าวซื้อได้ด้วย ราคา500 กว่าบาท มาเราก็มาลองไปเดิมเล่นด่านแรกกันเลยนะครับ ว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ กับเกมโบราณเกมนึง อ๋อ แกลัก แอปเปิลของฉันไป จะเด็กเปรตได้ไงต่อ อ๋อกดงี้เหรออ๋อ อ๋อ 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 เฮ้ยเกมทำมาดีครับท่านผู้ชม นี่ คุณย่าเราฟ้าว นี่คุณย่าของเรานะสุดยอด แล้วผมยังไม่ทำอะไร อะไรวะชู อ๋อคุณย่ากู ชูอะไรได้เนี่ย ชูไม้กระทา นี่ เป็นการเล่นครั้งแรกของเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้เหมือนกันนะ ตอนนี้ได้ตังค์มา50 กว่าบาทแล้วซื้อได้มั้งวะ มีหมวกกันน็อกเหรอกล้วยแล้วก็เทนนิสหมวกกันน็อกทำอะไรได้ซื้อไปก่อนสิ เกมนี้ไม่ได้สร้างหัวนะอ๋อกดนี่ค้าง ด้นสดอย่างเดียวครับท่านผู้ชม นี่ โอ้แสดงว่านี่เอาไว้ห้อยเหรอ อืม อืมจี้สิ นี่ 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 เห็นไหมคุณย่าไฟแรงเฟอร์มีหมวกกันน็อกติดด้วย นี่ นี่ โหมันเป็นเกมเล่นง่ายเดี๋ยว กดรู้แล้ว หลุดออกมาหน้านี้เหรอ มันไม่มีให้ดูอะไร detail เลยเหรอ จี้สุด ตอนนี้ได้ตังมา50กว่าบาท อันนี้คืออะไรกล้วย กล้วยเราต้องไปลอง test ดูนะท่านผู้ชม นะครับแต่ไปด่านที่3เลยนะ ไม่พูดมากกำแพงครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ ไม่เด็กเปรตมา มึงมา กล้วยทำอะไรได้ อ๋อ เหมือนเอาไว้สตันมั้งน่าจะใช่อะ มันโยนกล้วยจริงอะเห็นไหมน่าจะใช่อะ นี่คุณย่าไฮสปีดเราสุดยอดสุดละ นี่ โห นี่ถ้าไม่เห็นว่าแก่นี่ สุดยอดเลยเนี่ย เป็นคนแก่ที่แข็งแรงมาก นี่ ได้3ดาวเต็มๆดูดิดูดิ คนแก่สุดยอด นี่ทิ้งกล้วยไปเลย <laughs> เกมน่าจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม เล่นไปด่านไปเรื่อยแล้วก็จะเล่นไปเรื่อยนะ มาดิเด็กเปรตมาดิ มาดิ นี่ นี่ลงแบบ perfect นี่ โหนึกว่ามันเป็นเกมยากเห็นเพื่อนแนะนำมาโอ้กระจอกว่ะ เห็นมันบอกมันเป็นเกมตั้งแต่ให้มันเล่นสมัยเด็กๆเลยท่านผู้ชมโอ้ ไปแล้ว โอ้ไปแล้ว ทิ้งขี้ไว้ก่อน โอ้โอ้ โอ้ ชีวิตติดบั๊กเนี่ยคุณย่า โอ้ เดี๋ยว เริ่มใหม่เหรอ ไม่ได้เริ่มใหม่นี่หว่า หรือว่าเริ่มใหม่วะเริ่มใหม่ ไปคุณย่าคุณย่าคุณย่ารีบหน่อยคุณย่า เด็กเปรตมันตามทันคุณย่า เราต้องรีบไป ลงแบบ perfect นี่ ไม่ได้แอมหรอกเด็กเปรตอะ จะแอมแอปเปิลของข้าอย่างนั้นเลย เกมมันก็ไม่ได้ยากนะท่านผู้ชม ได้ตังค์มา200ว่ะ โอเคอย่างนี้ทำอะไรได้ save ไปก่อน ถ้าเราจะซื้อตัวละครนี่ต้องใช้500เหรอ ผมว่าท้าทายหน่อยไหม ระดับยากระดับ ไอ้นั่นมันง่ายเกินไประดับ normal เอาระดับ hard เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ มันจะเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ ระดับ normal ก็เริ่มใหม่หมด ก็ด่านเดิมๆนะท่านผู้ชม ผมว่ามันไม่ยากเลยนะโอ้ โห ไปแล้วยาก ทิ้งขี้ไว้เราไป ไอ้แต่ลูกนี่เรายังไม่รู้ทำอะไรได้เลย เราก็ปลาวะ เอาไว้ปลาเปล่าวะ น่าจะใช่ โอ้ไปแล้ว เด็กเปรตไปแล้ว มันไม่ได้ยากนะท่านผู้ชม มันยังไงไม่รู้ปรับระดับยากมันก็เท่าเดิมอ่ะ เอาด่านเดิมดีกว่า เราไปกันแล้วด่านเดิมอ่ะ เด็กเปรตมานี่ คิดจะห้อยชูสู้ยายเหรอคิดจะห้อยสู้ยายคนนี้เหรอ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอเด็กเปรตไปแล้ว คุณย่าไอเด็กเปรตไปแล้ว เด็กเปรตไปแล้ว เฮ้ยไม่ทันมันไม่ทันมัน ได้กัน เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว เมื่อกี้ทำไมมันง่ายวะ หรือว่า ด่านถัดไปมันจะยากกว่าเดิมวะ เป็นอะไรที่น่าสนใจ เอา ย้อนกลับมาหน้าเดิมแล้ว เราไม่เล่นด่านเก่าดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเล่นด่านใหม่ไปเลยนะ ดูจากเด็กเปรตเมื่อกี้แล้ว ไม่ใช่ดูจากด่านเมื่อกี้แล้วน่าจะยากกว่าเดิม ยากกว่าเดิมจริงๆว่ะ ไม่ทันละ ไม่ทันเด็กเปรตละ มานี่เด็กชั่ว อะไรวะ เมื่อกี้มันให้เราเล่นซับเซิร์ฟเหรอยังไง เริ่มมีความท้าทาย เริ่มไม่ตลกแล้ว เริ่มไม่ตลกแล้วมีความท้าทายอย่างสูง เอาคุณย่ากู โอ้ตายโอ้ เอาเข้าไป เมื่อกี้ที่ลูกเดียวอันนี้ไม่ได้สักลูกเลย โอ้ยตาย เรามีตังค์300ซื้ออะไรได้บ้างซื้อไม่ได้ มันมีแค่นี้ซื้ออะไรวะ มาตอนเนี้ยไอเด็กเปรต จะหนีไปไหนฮะ เฮ้ยต้องปล่อยเหรอ โอ้ย เจ๊สุด เนี่ยเขาเรียกว่า200 IQ นี่เขาเรียกว่า200 IQ นี่ เด็กเปรตตามยาไม่ทันหรอกนะ เมื่อกี้แค่ซ้อมมืออ่อนมือให้เฉย อือหือ โอ้โห อะไรวะ มันหลุดได้ไงตอนท้าย ได้แค่2อันเด็กเปรตได้ไปอันหนึ่ง งั้นอีกสักตานะท่านผู้ชม ตานี้เป็นตาสุดท้ายนะ ตานี้เราจะเอา3แต้มให้ได้ โอ้โหเก็บไม่ได้เก็บเลย เฮ้ยมีด่านแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้มีด่านแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเริ่มจะยากแล้วเริ่มจะยากแล้วเริ่มจะยากแล้ว อ้าว ลูกมีก็ไม่ได้ What the fuck มึงเลยไม่ได้ไง เดี๋ยว เริ่มจะงงเริ่มจะงงกับด่านแล้ว ไม่ผ่านสักที ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เลยอยู่เหมือนเดิม ลูกงงๆลูกเดียว คุณย่า high speed เลยคุณย่า ไปลูกคุณย่า ไม่ได้อีกลูกนึง จบละ3ลูกกู ได้ลูกเดียว สำหรับเกมนี้ก็จบไปแล้วครับกับเกมคุณย่าสมิธถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องผมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า